กูยังไม่สี่เลยตอนนี้ได้แค่ต่อไปเรื่อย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  ยังไงตอนนี้ skill 4เราไม่พ้นมา skill 2ไปแล้วก็ skill 1ไป ตกไม่ตกได้ไงวะ ชิบหาย เกิด ulti ไปเลยแล้วกันนะกด ulti เข้าไปนะครับผมไม่มีใครโดนมีเสื้อโดนคนเดียวแล้วก็ปา skill 2 skill 1เก็บมาได้แต่ละก็ ต่อยไปนะครับกดท่า2ท่า1แล้วก็ ulti ไปเลยแล้วกันนะครับผมตายไม่ตายลิงไปนะวันนี้ที่ไม่ตายนะเรากดแข่งนี้เรียกมาช่วยตายตายไม่ตายกูตาย ตายไหมจังหวะนี้ พี่สิบหลวงผู้เข้มนะมาอีกสองตายไม่ตายตายไม่ตายรอดไหมครับรอดไหมครับรอดรอด รอดเฉยนะครับผม สิบหลวง skill 2 skill 1แล้วก็กด ulti แล้วก็ขึ้นไล่ฝั่งตรงข้ามจังหวะนี้เข้าไปก็บิงมารอดไหมครับเร็ว รอดหรือไม่รอดไหมผมรอดไหมครับ ในที่สุดก็รอดนะครับผม เกือบตายนะ ปา skill 2ไป skill 1แล้วก็ตามด้วย ulti บินไป10 stack เก็บมาได้เป็นจังหวะนี้โยนท่า2แล้วก็กด ulti ไปเมื่อกี้แก้มือหน่อยซิวตายไปนะครับ ตัดเข้าไปมาต่อด้วยมือใหม่กด ulti เก็บมาได้1เม็ด2เม็ด จะฆ่าได้ไหมได้ไหมจังหวะนี้กด ulti จังหวะนี้แล้วก็บินไปเก็บ ใครขึ้นมาทำอะไรจังหวะนี้โคตรโดนนะครับผม ulti ไป ตายไปกด skill 2 skill 1แล้วก็ ulti ไป ได้ไหมโอ้ตีแตก1แตก2แตกก็ เก็บตามมาได้นะครับพี่โมทอสยังไงกดแข็งไปก่อนกดไลน์โมทอสตาย เช็ค1 2 3ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับแอดเปิล กับช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ROV สักหนึ่งตานะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไป หน้าเลือกตัวละครเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเค เลนที่เราจะเล่นวันนี้เราจะเล่นเป็นเลนกลางนะครับก็คือตำแหน่ง mage นั่นเองนะครับผม ในวันนี้เราจะขอเล่นเป็นพี่ซาต้านะครับถึงจะบินไม่ห้าแต่เราก็จะฆ่าให้ได้นะครับโอเคขอตัดไปเลือกตัวละครเลยนะครับ โอเคเลือกพี่ซาต้ามาเป็นที่เรียบร้อยงั้นเราเข้าไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโอเคตัดเข้าไปในเกมกันเลยแล้วกัน
การกลับมาของข้า
เริ่มเกมมาแล้วนะครับ ของชิ้นแรกที่จะออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ ป้องกันให้เราสามารถบินได้ปีกไม่หักนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ยังไงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พี่โมทอสมาทำไมเจอพี่โมทอสกับอลิสนะครับจังหวะนี้โดน stun ไปหนึ่งครั้งมีคิกซี่ด้วยไม่รู้เขามาทำรวมอะไรกันอยู่เลนกลางนะครับ
ฝากดูบัฟแดง
ทำไมเขาไม่ไปอยู่เลนตัวเองกัน เราเคลียร์ creep ไปนะเคลียร์ไปก่อน เคลียร์ creep เสร็จเดี๋ยวเราไปช่วยเลนล่างกันนะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
อันนี้เราก็เสีย1 kill มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตี buff แดงออกมาก่อนเดี๋ยวกลัวศัตรูมาแย่งนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้แต่ว่าน่าจะแวนเราตายไป1ตัวแล้วนะแวนน่าจะ 1-1 กับเทลนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเราก็เคลียร์คลิปฝั่งศัตรูไปก่อนนะครับเพื่อเอาตังค์นะครับเคลียร์ไปก่อนไม่มีอะ ยังไม่มีประเด็นอะไรนะตอนนี้ ก็ชิวๆไปก่อนนะครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไงเลนกลาง เลนกลางไม่มีประเด็นแต่เลนบนต้องมีประเด็นนะครับผม รู้สึกว่าเลนบนจะมีประเด็นแต่เราแย่งบัฟแดง ได้ไหมไม่ได้นะครับจังหวะนี้ สิฝั่งตรงข้ามกดผนิตไปก่อนนะครับ ตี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 
รอก่อนกำลังไป
ไปแล้ว ยังไงเลนบนมีปัญหาจังหวะนี้ฮีโร่มาเป็นที่เรียบร้อย ลุย ตีไปตีไป skill เรายังไม่สี่นะตอนนี้เราได้แค่ตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อย ตอดไปเรื่อย ยังไงตอนนี้ skill 4มาเป็นที่เรียบร้อยมา skill 2ไปแล้วก็ skill 1ไป ตกให้ตกได้ไงวะ ชิบหายชิบ ตายไปนะครับตัวแรก <laughs> เมื่อกี้ปีกหักนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะบินรู้สึกว่าโดนขัด ulti หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าโดนขัดจากโมทอนมั้ง ไม่แน่ใจนะ ไปต่อ ไงเลนล่างมีประเด็นอยู่อบิซอดากอน เทลเก็บลิงเราไปนะครับ แล้วก็แวนเก็บกิกซี่จากนั้น โดนเทลเก็บไปนะครับแวนเรา ยังไงเทลมาทำอะไร ไม่เป็นไรเราเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน เทลไม่กลับบ้านจังหวะนี้ก็ต้องขอ
อารามสงฆ์ซ่อนมา
ปา skill 2ไป skill 1แล้วก็ตามด้วย ulti บินไป4 stack เก็บมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องบิน stack ที่5นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราสามารถเก็บศัตรูได้ stack 3ก็สามารถบินได้นะครับเราอย่าไปซีเรียสว่าต้องบิน stack 5บิน stack 6นะครับไม่เป็นไรนะครับแค่บิน stack 3 stack 4ถ้าเก็บได้ก็เก็บไปนะครับเพราะ stack 5มันจะเสียเวลาเราอีก1 stack นะครับ บางทีศัตรูอาจจะ blink หนีทันนะครับจังหวะนี้อาจจะทำให้เราเสีย เรียกว่าเสีย kill ไปได้นะครับเสียจังหวะไปได้นะครับ เราอย่าไปซีเรียสกับการบิน5 stack เท่าไหร่นะครับ โอเคจังหวะนี้กดโจมตีเพื่อนมาเรียบร้อยนะครับซิลก็มานะครับ <coughs> จังหวะนี้น่าจะเก็บได้นะ
กางอาณา
ทาร่าเก็บโมทอสไป จังหวะนี้โยนท่า2แล้วก็อด ulti ไปเมื่อกี้แก้มือหน่อยซิลตายไปนะครับ
อารามสงฆ์ซ่อนมัน
ล้างแค้นเรียบร้อยนะครับตาแรกเก็บซิลไม่ได้นะครับแต่รอบนี้เก็บได้นะครับโอเคเพื่อนบอกให้เอา Dark Slayer เราก็ช่วยลิงนะครับ ช่วยไป ตีไปตีธรรมดาไปตีไปตีไป ต้องขออภัยกับแจ้งเตือนที่เข้ามาด้วยนะครับผมก็เล่นผ่านโทรศัพท์แล้วผมไม่ได้ปิดแจ้งเตือนนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะมีแจ้งเตือนรบกวน คุณผู้ชมด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไงโมทอสซ่าหรือโมทอสนะฮะเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นนะครับ พี่มาแล้วน้อง ลุยมันจังหวะนี้กด skill 2ไป skill 1ตันทุกดอก skill 2 skill 1ใหม่กด ulti เก็บ1เก็บ2แล้วก็ได้แค่2นะครับ ไม่ได้อลิสนะจังหวะนี้ เห็นไหมครับเมื่อกี้ก็บินไป4 stack นะครับทำให้เราไม่เสียเวลาในการจ่าย damage นะครับถ้าจะบิน5 stack เราต้องมายืนแล้วก็ปาธรรมดาหรือตีธรรมดาไปอีก1 stack มันจะทำให้เราช้าในการจ่าย damage นะครับ ก็พยายามเขาเรียกว่าดู สถานการณ์นะครับที่สามารถบิน5ได้ไหมบิน4ได้ไหมอะไรประมาณนี้กด ulti จังหวะนี้แล้วก็ blink ไปเก็บ เก็บซิลมาได้นะครับ ข้อความเข้าต้องขอไว้ด้วยเข้ามาอีก เข้ามาอีกแล้วครับผม <laughs> ยังเข้ามาอีกอยู่ยาวๆนะครับยังไงมีอีกโอ้โห หมดหรือยังยังไม่หมดอีกนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในเขาเรียกว่าแจ้งเตือนนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค แจ้งเตือนไลน์หมดเรียบร้อยนะครับ
Has been defeated.
<laughs> โอเคยังมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราขอคลิปไปก่อนนะครับมีทุกอย่างนะครับตอนนี้มีทั้งข้อความมีทั้งอะไรนะครับเยอะแยะนะครับ <laughs> ดีนะไม่เข้ามาตอนจังหวะบวกนะครับ เหมือนเลนบนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยเลนบนกันนะครับจังหวะนี้ ยังไงเพื่อนโดนเก็บนะครับเหลือแค่ support ตัวเดียวจังหวะนี้เราขอเปิด ulti ไปเลยเลยกันนะครับกด ulti เข้าไปในกลางวงไม่มีใครโดนผีเสื้อโดนคนเดียวแล้วก็ปา skill 2 skill 1เก็บมาได้แต่เราก็ ตุยไปนะครับโอเค <laughs> ยังไงเราก็ลากผีเสื้อมาได้1ตัวนะครับไม่เป็นไรนะครับ
An ally has been defeated.
โอเค support เราก็ตายนะครับเพื่อนพิมพ์บอก support หนีอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ support น่าจะ ไม่มี skill นะครับเขาก็เลยต้องหนีนะครับ <laughs> เราบอก support หนีอย่างเดียวเลย จะไปว่าให้เพื่อนนะครับเราต้องชมกันนะครับในทีมตัวเอง โอเคเราเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแอนเนตเต้บอกว่าได้ป้อมแล้วโอเคได้ป้อมแล้ว เหมือนจะเถียงกันเราขอกดไปนะครับบอกว่าใจเย็นๆเราชนะได้เนี่ยโอเคเราต้องบอกประมาณนี้นะครับ มาเมื่อกี้เราก็ตายไปนะครับพลาดไปโอเค เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปกลางก่อนนะครับ เพื่อตังอลิสนี่ปวดมากเดี๋ยวเจอกันอลิส ทาร่าบอก support สิ
Tower has been destroyed.
support รอสิอย่าเพิ่งหนีประมาณนี้นะครับทาร่าบอก <laughs> ไอริสตัวนี้ทำไมมันปวดอย่างเนี้ยเดี๋ยว
รวมตัว ต้องการกำลังเสริม
จะหนีก่อนทำไมทาร่าบอกนะ <laughs> ทาร่า เจอซิลจังหวะนี้ขอกดท่า2ท่า1แล้วก็ ulti ไปเลยแล้วกันไม่แค่ผมตายไม่ตายดิ้งไปนะจังหวะนี้ซิลไม่ตายนะครับเรากดแข็งไว้ก่อนเพื่อนมาช่วยตายตายไม่ตายกูตาย ตายไหมจังหวะนี้ พี่สิทธิ์หลวงผู้เข็มนะมาอีกสองตายไม่ตายตายไม่ตายรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดรอด <laughs> รอดเฉยนะครับผม สิทธิ์หลวงปู่เข็มจริงๆไอ้ไก่ตัวนี้ โอเคสรุปรอดมาได้นะครับ <laughs> เกือบตายนะครับจังหวะเมื่อกี้โอ้โหโดนทุกอย่างนะครับ เกือบตายโอเคเริ่มใหม่นะครับ
รวมตัว
เลือดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแก้แค้นนะเมื่อกี้โดนทั้งเทลทั้งอลิสโดนน่าจะทั้งทีมนะครับลุยนะครับดีที่รอดมาได้นะครับ เพราะพี่มีหลวงปู่เข็ม
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่เกี่ยวนะครับ ในวันนี้แบนเก็บ เทลมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไงเลนกลางจดจดจ้องจ้องกันอยู่จดจดจ้องจ้องกันอยู่จะเอาไม่เอา เดี๋ยวขอเคลียร์ creep เลนบนก่อนนะครับ เคลียร์ creep ให้สูงนะครับเพื่อจะได้ป้อมง่ายๆนะครับ เลนกลาง creep ก็ดันสูงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอดักนะครับไฟรุ่นมาทำอะไรจังหวะนี้ก็โดนสิครับผม ulti ไป ตายไปโอเคซิลเข้ามาป่าแบบนี้ก็โดนสิครับผม จังหวะนี้ตีไปตีไปตีไป เหมือนจะมีประเด็นกันอีกรอบนะครับยังไงรอกันก่อนรอกันก่อนรอไปรอไป รอไปก่อนรอไปก่อน
skill ultimate ยังไม่
ulti จะมาใน5-6 วินะครับ ติมา5 วิ โอเค ulti พร้อมแล้วเพื่อนกดโจมตีอย่างนี้ก็ใส่ไปครับผมกด skill 2 skill 1แล้วก็ ulti เปิด อาณาเขตลุยแตก1แตก2แล้วก็เก็บ3มาได้นะครับโมทอสยังไงกดแข็งไว้ก่อนจะได้โมทอสตายไปนะครับผม ได้มา4 kill นะเมื่อกี้ ได้ป้อมมาอีก1ป้อมนะครับ ยังไงตอนนี้จะจบได้หรือเปล่านะครับ
โจมตี
ไป เดินช้าจริง Dark Slayer นี่ทำไมมันเดินช้าจังวะ แบบนี้ ulti สวนสิครับผม ulti ไปเก็บซิลมาได้นะครับซิลเข้ามาอย่างนี้ ตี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 ได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอเคลียร์ creep นะครับฝั่งตรงข้ามยังไม่เกิดนะครับเกิดมาแล้วฝั่งตรงข้ามเกิด1คนนะครับ2คนเกิด3คนนะครับ จังหวะนี้ทีมเราโดนไล่นะครับ ulti เรามาเรียบร้อยปา skill 2 skill 1แล้วก็กด ulti นะครับเพื่อไล่ฝั่งตรงข้ามจังหวะนี้เข้าไปในป้อมบิงออกมารอดไม่รอดรอดไม่รอด จะรอดหรือไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดพี่สิทธิ์หลวงปู่เข็ม ในที่สุดก็รอดนะครับผม <laughs> เกือบตายนะครับ โอเคหลวงปู่เข็มช่วยไว้รอบที่2นะครับไม่ตายนะครับ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็ม <laughs> โอเค ป้อมไม่แตกนะครับอีกนิดเดียวนะครับ แต่รอบนี้เราน่าจะรวมกลุ่มแล้วก็จบได้นะครับยังไงข้างบนมีปัญหากันไหมทาร่ากับซิลกำลังตีกันอยู่ ลิงแล้วก็ ฝั่งล่างก็ลิงโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างบนทาร่าเราเก็บซิลมาได้นะครับ ศึก ป่าแล้วก็ศึกเข้าเรียนเรา ไงเหมือนฝั่งบนจะมีประเด็นเหรอทาร่าโดนไล่นะครับจังหวะนี้ พี่มาแล้วไอ้น้อง เอาเลยไหม
รวมตัว
จังหวะนี้ถ้าจะเอาแล้วก็บอกเลยนะกดโจมตีบอกเลยนะครับผม ยังไงจังหวะนี้ ก็ เคลียร์คลิปไปก่อนไม่มีประเด็นฝั่งตรงข้ามขึ้นมากันนะครับยังไงฝั่งตรงข้ามโดนเข้ามาอย่างนี้ก็ต้องกด skill 2 skill 1แล้วก็ ulti เก็บอาณาเขตไปเก็บมา1เก็บมา2แล้วก็เก็บได้3ตัวพอดีนะครับ
สุดยอด
ทาร่าละ2เราได้1ตัวนะเมื่อกี้ โมทอสไม่ตายนะครับถ้าเก็บโมทอสได้น่าจะจบได้นะตานี้ เก็บป้อมมาได้นะครับโอเคยังไง ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ซิลแล้วก็ ไอ้โมทอสจังหวะนี้ ulti เราพร้อมแล้วนะเรากด ulti เข้าไปในป้อมแล้วก็ลุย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 แล้วก็เก็บโมทอสมาได้นะครับบิน4 stack นะครับเมื่อกี้ ไม่จำเป็นต้องบิน5 stack นะครับยังไง ซิลจะเข้าไม่เข้าซิลจดซิลเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็กด ulti จังหวะนี้มาถึงเราก็ตีธรรมดาไปเก็บมาได้แล้วก็ป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้นะจะได้เอาไป ปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Zata ไม่จำเป็นต้องบิน 5 ก็ฆ่าได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะ MVP มานะครับ Zata ของเราวันนี้บิน4 stack นะครับไอเทมของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงก็สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆไปละ